เปิด ปูแต่ละตัวนี่นะครับไม่มีแต่ตัวงามๆเลย ว้า โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยครับ โอ้ตัวนี้คุ้มเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่ทงนาคือเก่าล่ะครับกับพาพี่น้องเฮามาจับปูเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เห็ดก็ห่างแล้วครับเฮาก็เลยพาพี่น้องเฮามาจับปูเบิ่งครับ ก็เฮาก็สิใส่เป็นหัวอาหารไก่ไข่คือเก่าล่ะครับเนี่ย ก็มีพี่น้องเฮาสอบถามกันเข้ามาหลายเนาะว่าเป็นหัวอาหารหมูเป็นหัวอาหารไก่ธรรมดาได้บ่แต่ ที่บ้านลูกจ้างใส่ก็คือเป็นหัวอาหารไก่ไข่เนาะครับเนาะ แล้วก็มีเป็นโครงไก่ครับโครงไก่เขาเอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วเขาก็เอาเสียบไม้ แล้วก็เอาไปเสียบไว้ในน้ำเนาะครับเนาะเนี่ยเอาไปเสียบไว้ในน้ำแต่ว่ามันยากครับเขาก็เลยจะใส่เป็นหัวอาหารไก่เนาะครับเนาะเขาก็มาเบิ่งวิธีการหยอดของเขาเลยครับว่าเขาสิหยอดแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ นี่ล่ะ เขาก็ที่วางวางไว้ซี่เลยครับเนี่ย วางไว้น้ำหมองน้ำใสๆเนาะก็เว้นระยะไปจัก สี่ห้าเมตรก็ได้ครับเนี่ยมาหอดหมองนี้อีกหมองงามๆเนี่ยครับไม้สวยๆ บ่ต้องหยอดหลายครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปูบ่มีเขาก็เสียดายหัวอาหารเนาะเขาก็ เอาไว้ถ้าไปหยอดหมองอื่น ถ้าหมองใดมีปูเขาก็จังมาหยอดเพิ่มอีกครับเนี่ยเขาก็สิเอาออกจักหน่อยนี่ครับ นี่แหละครับ ครับเบิ่งชัดๆหัวอาหารไก่ไข่ นะครับเราเขาก็สิไปหยอดอยู่ข้างป้าอ้อยนะครับเนาะเขาก็หาดหยอดไปข้างป้าอ้อยไล่ไปหันละครับ มือนั่นเขาก็หยอดมาพูนครับชิบคนก่อนพูนเขาก็หยอดไล่ข้างป้าอ้อยมาแต่มื้อนี้เขาก็สิวนไปนี่ครับเราก็วนไปน้ำมื้อนี้ละครับ ไปจังใดก็รอมืดๆก่อนเนาะครับเนาะสิจับให้พี่น้องเบิ่งครับบัดเนี่ยจังมาลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้เขาสิมีความหมานเนาะฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งหม่องนี่ครับเฮาหัวก็หยอดไปบ่พอสิบนาทีอยู่ครับเนี่ยปูมาแล้วครับเบิ่งนะครับเบิ่งปูมาแล้ว เบิ่งเฮาก็สิจับเอาเลยเนาะครับเนาะ จับเตวินเลยครับเบิ่ง ได้แล้วตัวแรก ได้แล้ว ปูมาแล้วโอ้มาเตวินแท้โอ้ป่ะครับแต่ถ้ากลางเว้นมันเห็นเฮามันสิแล่นหนีครับมันสิแล่นหนีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็วสิไปใส่สิไปใส่ นี่ครับ มือแรงเขาก็สิใส่ถุงมือก่อน <laughs> บ่ทันได้ใส่ถุงมืออยู่ครับเบิ่งปูหนีบมือแล้ว นี่ครับ มาเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเวลาจับมันนี่จับยากครับกลางเว้นเนาะเขาล้อมืดพุ่นละครับบัดเนี่ยจะนี่จับให้เบิ่ง มาลุ้นน้ำกันเลยครับบัดเนี่ย อืม ไปใส่ละ อืม อืม น้ำมันขุ่นเหรอเนาะ อืม จับตัวใหญ่ก่อนเลยครับ จับตัวใหญ่ก่อนเลย ตัวน้อยจับที่หลัง ตัวน้อยนี่จับที่หลังครับ ไปใส่หมดเหรอ โอ้ หายเงียบเลย ไม่เห็นเลย ฮึหมดเหรอครับ ไม่เห็นเลย นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับมึง อืม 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 ผลงาน นี่ครับหอก็ได้ซ้ำนี่ละเมื่อนี่ โอ้ไม้นี่ต้องบักหลายตัวด้วยครับมึงเขาจะจับเลยจักตัว หนึ่งสอง สาม เลียนหนีหมดไหม โอ้ ต้องบักหลายตัว ได้สี่ตัวปูเป็นสิบ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยครับ โอ้ตัวนี้คุ้มเลย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ได้จักตัว หก แค่นี้ โอ้ไปหรอ นี่หาตัว เมดแล้วครับ จับตัวใหญ่ก่อนเลย นี่ครับ จับตัวใหญ่ก่อนเลย มีเหลือบ่ ปาด ปูแต่ละตัวนี่ไหมครับมีมีแต่ตัวงามๆเลย ว้า แต่ละตัว โอ้ โอ้ครับปูแต่ละตัว โอ้ โอ้ ตัวงามๆเลยครับนี่ ปาดบังคับปูหม้องนี้บ่แม่นน้อยตัวเด้นะ ลำตัวใหญ่ก่อนเลย อู้บักตัวนะอู้บักใหญ่เลยอู้ บักตัวบักใหญ่เอาบ่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังมาซ้ำเดี๋ยวจังมาซ้ำ เดี๋ยวจังมาซ้ำตัวบักใหญ่เลยครับว่าหันแล่นหนีอย่างไวเลย เสียดายตัวใหญ่เดี๋ยวก็ได้ อืม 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 โอ้ตูดไง ตัวใหญ่เลยครับ ได้หลายเติบแล้วครับ ไก่ที่พอไปเทแล้ว หลุดมือลงพี่ มาเบิ่งผลงานรอบแรกของเขาครับ เก็บมันเต็มถังสีครับนะเหลือน้อยเดียวครับมือนี่ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับมือนี่โอ้ปูสะออนปูครับปูมือนี่ ครับมีแต่บักโตดใหญ่เลยว่ะเบิ่ง หนีบมือนี่ยางเก็บเลยครับนะสุดยอดเลย โอ้ รอบแรกครับรอบแรก รอบที่สองสี่หมานบ่จังใดก็รุ่นน้ำกันต่อไปนะครับเนาะเขาก็อยู่ที่ใส่ไว้ ครับรอบแรกผ่านไปครับ รุ่นอีกรอบต่อไปนะครับ นี่ครับโอ้สงคืนแล้วครับ โอ้แล่นเร็วครับอีปู ว่ามันสิบ่เร็วบ่แม่นเด้อ รีบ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 เลยกันครับ พุ่น โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ยังงามเลย จับตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยบ่ได้ค่อยว่ากันเอา หลุดอีกต่างหาก จับตัวใหญ่ก่อน อืม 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 อืมมองนี่หลายตัวด้วยครับเนี่ยมันจะเอาจังใดเลย ตัวใหญ่ อืมครับผม อืม ปูหลายๆไปหมด โอ้ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ โอ้ ว้า ใหญ่เลย ตัวนั้นตัวบักใหญ่เลยนะครับ ได้บ่ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อนอู้ อู้หนีบมือ หนีบมือครับมึง อืม อืม ไปใส่หมดหรอ โอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ไปหมด มาเบิ่งผลงานการเก็บรอบสองของเขาครับ รอบที่สองเนาะนี่รอบแรกของเขาครับ เขาก็สิเทใส่กันเลยบ่นะ แล้วก็สิเอาให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ โอ้ได้หลายอยู่ครับเกือบเต็มถุงคือเก่า หมานคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ก็ยังมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายเติบอยู่ครับนี่เบิ่ง โอ้ ย่างหลายคือเก่าเลยครับเนี่ย เออสุดยอดนะครับ เอาละครับความหมานของเฮามื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะครับเนาะนี่แหละครับความหมานมีมาฝากพี่น้องก็หลายเติบอยู่นะครับเป็นอีปูครับมีตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะครับเนี่ย หลายอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงที่หมานล่ะครับก็มาดักก็มาจับหมองเก้าแล้วครับบ้านโนนม่วงตำบลจะท้องอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิแล้วเนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเขาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ